ขนลุก โค้ชปาร์ค ปลุกใจลูกทีมเกมแพ้กาตาร์ศึก วอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชีย ขนลุก โค้ชปาร์ค ปลุกใจลูกทีมเกมแพ้กาตาร์ศึก วอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชีย ทวิภาค แม้จะโชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้ไม่สุด แต่วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยก็สู้เต็มที่แล้ว แต่ก็ยังไม่ดีพอที่ล่าสุดโดนกาตาร์ย้ำแค้นชนะไปได้ สามถึงศูนย์ เซตอย่างยากลำบาก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม หรือวอลเลย์บอลชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันยี่สิบสาม Asian Senior Men's Volleyball Championship สองพันยี่สิบสาม อ่านข่าววอลเลย์บอลหนุ่มไทยสู้เดือดกาตาร์ตบสนั่นศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนต่างโฟกัสในเกมนี้ นอกจากฟอร์มทีมชาติไทยที่พัฒนาขึ้นมาดีมากๆหลังจากที่ได้ โค้ชปาร์คปาร์คกีวอน พาร์คคีวอน มาช่วยคุมทีมตั้งแต่ช่วงซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่กัมพูชา ซึ่งผลงานของโค้ชปาร์คที่ดีที่สุดกับทีมชาติไทยตอนนี้ก็คือ การคว้าแชมป์ เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม หลังชนะบาเรนในรอบชิง สามถึงศูนย์ เซต โดยประโยคเด็ดปลุกใจลูกทีมหลังจากที่แฟนๆวอลเลย์บอลได้ยินแล้วต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ขนลุก เมื่อตอนที่ทีมชาติไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ทำแต้มนำกาตาร์ห่างถึง หกถึงสอง ทำให้ โค้ชทีมชาติกาตาร์ต้องขอเวลานอกทันที ซึ่งโค้ชปาร์คได้ตะโกนบอกกับลูกทีมว่า เราไม่มีศักดิ์ศรีเหรอเรามันทีมชาติไทยนะนอกจากการขอเวลานอกในช็อตอื่นๆที่สอนแท็กติกและวิธีการเล่นให้ลูกทีมแล้ว ยังมีอีกช่วงหนึ่งที่ โค้ชปาร์คขอเวลานอกเพื่อปลุกใจทีมชาติไทยอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้โค้ชปาร์คบอกว่า ตอนนี้ต่อให้แพ้ก็ไม่เป็นไรอย่ากลัวดิ อย่างไรก็ตามแม้การแข่งขันดังกล่าวทีมชาติไทยจะไม่ได้เข้ารอบต่อไป แต่พวกเขาก็ยังไม่จบภารกิจในครั้งนี้ ซึ่งทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงเล่นต่อในรอบจัดอันดับ เจ็ดถึงสิบสอง โดยจะพบกับทีมชาติอิรัก ซึ่งจะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที คลิปนาทีที่นาทีที่ สี่สิบสอง ศูนย์ศูนย์